พูดด้วย
สวัสดีครับ อะไร
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายสุภาพชายจิตสุภาพ
วันนี้ผมมากับใคร
วันนี้ผมมากับพ่อแม่
มาทำไม
มาเพื่อมาดู พระพุทธสายันภูเวียง
พระพุทธไสยาสน์
ภูเวียง
พระพุทธไสยาสน์
ภูเวียงที่ จังหวัดชุมแพ
ที่อำเภอชุมแพ
ที่อำเภอชุมแพ
จังหวัด
จังหวัดอะไร
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ตามผมมาเลยครับ
ตามผมมาเลยครับ เสียวเสียวครับ เดี๋ยวครับ ต้องเดินดีๆด้วยครับ มันอันตรายมาก โอ้โห เสียว เสียวนะครับ โอ้โห
โอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ โอ้โอ้คานกับหมา
ว่าไงครับ
เราว่าไงต่อ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
นี่คือ
นี่คือ
พระอะไร
นั่งลงก่อน พระนอน
พระนอน
เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
เอากราบ สามที
เสร็จแล้ว โอ้ยต้องกลับไปด้วย
แล้วก็เป็นไงครับ ล่างจะมองเห็น
เมืองชุมแพ บางที่ก็จะ
ทัศนียภาพของตัวเมืองชุมแพนะครับ
ดูแล้วเห็นได้ไกลไหมครับ
นะครับ
ไกลมาก
เห็นไกลรีบๆนู่นนะครับ ไกลรีบๆนั้นก็เป็นที่ควันๆนะครับ ก็คือโรงน้ำตาลมิตรผลนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น
ใหญ่มาก
ตัวเมืองชุมแพเลยนะครับ ตัวอำเภอชุมแพเลย
ดูดีๆครับมันใหญ่มาก
นะครับ พระพุทธไสยาสน์นี้ นะครับสร้าง ว่ากันว่าสร้างในสมัย ทราวดีนะครับโดยจะมีอักษรตัวอักษรปัลลวะกำกับ นะ ไว้ว่าสร้างในสมัยทราวดี ทวารวดี ซึ่ง เป็นการ ศิลปะ นูนสูงนะครับ แกะสลัก จากก้อนหิน ที่มีมาธรรมชาตินะครับ แกะสลักให้เป็น รูปพระพุทธไสยาสน์ งดงามมากครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆริ้วของจีวร สวยงามมากครับ ตรงพระอุระนี่ก็มีการสลัก ตัวอักษรเหมือนกันนะครับ แต่อ่านไม่ออก นะครับ ด้านนี้ก็เป็นพระหัตถ์ ที่แกะสลักสลาวดิน สวยงามมากครับ ส่วนด้านนี้ ก็เป็นชายจีวร นะครับ ชายจีวร มาก็เป็น พระบาท นะครับ ซ้อนกัน งดงามทีเดียวครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ เดินขึ้นมา
หายเหนื่อยไหมนะพ่อ
ได้เหงื่อมาก ได้เหงื่ออย่างมาก
เป็นไงครับเดินไกลไหมครับ
ดูเหงื่อผมดิครับ
3
เริ่มจะหายแล้วครับ
กิโลกิโล
เดินขึ้นมากี่กิโลครับ
กี่กิโล
100 กิโลมั้ง
3 กิโลครับ
3
ขาลงก็เดินลงอีก3 กิโลเองครับ จิ๊บจิ๊บครับ
เป็น 6 กิโล
<laughs> แค่นี้ก่อนนะครับผมทนาย sanan jitsupap นะครับวันนี้พามาเที่ยวชมพร้อมกับน้องสุภาพชายจิตสุภาพ
คันตูดคันตูด คันตูด คันตูด
และปลัดอิสริยาจิตสุภาพครับผม
โอ้ยคันตูด โอ้ยคันตูด
บ๊ายบาย สวัสดีครับ